สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ WASAN พาเพลินกันอีกแล้วนะครับ กับรายการหมากฮอสออนไลน์นะครับ เดี๋ยวก็เป็น ซีซั่นใหม่นะครับเวอร์ชันใหม่เป็น สองพันยี่สิบเอ็ด เลยทีเดียวนะครับ ปียังมาไม่ถึงแต่ ล้ำหน้าไปก่อนนิดนึงนะครับ มาชมกันเลยครับ คู่แรกประจำวันนี้เป็น ท่านเซียนถมนะครับ เจอกับท่านเซียนออย ท่านเซียนอ่อยนะครับ พูดผิดเรือกินไหนครับ กินสองครับ สองมากินหนึ่งกลับนะครับ นี่ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเอามาให้ชม ทุกวันหรือว่าอาทิตย์ละ สามสี่ วันหรือยังไงนะครับ ยังไม่มีแผนอะไร ก็ใช้เวลาตัดต่อไว้หลายวันแล้วล่ะนะครับ หลังจากที่หลายๆคนเรียกร้องกันเข้ามานะครับ วันนี้ก็ได้จะทำให้ชม อ้าว อ๋อ น่าจะเสมอครับเกมนี้ หนึ่งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นการเล่นกันในโหมดแข่งขันนะครับ หรือว่าเล่นเอาเหรียญนั่นเองนะครับ นี่เขาก็จะมีเวลาให้ อะไร ถ้าคิดช้านะครับ เวลาจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าคิดไวเขาก็จะบวกเวลาเพิ่มให้หนึ่งวินะครับสำหรับในโหมดนี้นะครับ จบเกมครับ คู่เกมแรกของคู่นี้ไม่มีผู้ชนะนะครับ ส่วนมาก ก็จะเล่นกันสองเกมนะครับ อันนี้ก็เล่นใน แอป หมากฮอส นะครับ ในมือถือนะครับ หมากฮอสออนไลน์ ถ้าใครอยากให้ผมลงคลิปวันไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะให้ทำทุกวันนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผมหายไปคือโทรศัพท์ไม่ดีด้วยนะครับ อัดไม่ได้นะครับ มันช้าก็เลยไม่ได้ทำเลย กว่าจะบีบอัดไฟล์ได้แต่ละทีโอ้ใช้เวลาครึ่งวันนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำอะไร ครับจังหวะนี้เอาไงครับ โอ้เรียกให้กินแล้วแย่สามครับ แก้วจริงๆนะครับ แต่ดูลักษณะเกมน่าจะจบที่เสมออีกหรือเปล่า สุดเสียคู่นี้ ถือว่าเป็นมวยถูกถูกคู่นะ ขึ้นยี่สิบสามไหมครับ ถ้าขึ้นยี่สิบสามปุ๊บ เขาเข้าฮอต โอ้ ไม่ดีครับ ถ้าเมื่อกี้ขึ้นยี่สิบสามก่อนแล้วมายี่สิบเจ็ดไม่ ไม่ได้เหรอครับ เป็นยังไง ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ หรือว่าตาเดินมันจะช้ากว่าหนึ่งตาหรือเปล่า จะทำให้โดนจับกิน หรือว่าแกก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เดินไปเรื่อยๆครับแบบนี้โอ้โหระบบตัดให้เสมอกันนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเดินไปกี่ก้าวนะครับระบบถึงตัดให้เสมอ ก็เสมอกันไปทั้งสองเกมรวดนะครับสุดยอดมากมาชมคู่ต่อไปกันเลยครับคู่นี้เป็นท่านเซียนบางนะครับ หมากสีดำๆเจอกับท่านเซียนก้อนะครับหมากง่วมสีส้มนะครับอันนี้ก็เป็นการเล่นกันในโหมด เล่นธรรมดานะครับเล่นเอาคะแนนนะครับ สังเกตดูตรงฝั่งซ้ายมือ มันจะไม่มีคำว่ารวมแหลกนะครับตรงนี้ ส่วน เวลาที่เพิ่มให้ก็เป็น ถ้าคนคะแนนสูงๆเขาก็จะเพิ่มเวลาให้น้อยนะครับ เพื่อที่จะให้สูสีกันนะครับให้เวลาคิดน้อยว่างั้นเถอะ นะครับให้เพิ่มให้ห้าวินะครับ ถ้าใครเพิ่มในโหมดนี้เพิ่ม หนึ่งถึงสอง วินี่ก็ ถือว่าคนนั้นก็ มีแต้มที่สูงนะ แต่ส่วนมากผมจะเอาในโหมดเล่นเอาเหรียญมาให้ชมมากกว่านะครับเพราะ ผมชอบโหมดนี้มันคิดไวเดินไว สนุกดีครับ นี่ผมเอามาให้ดู ถึงความต่างของกันนะครับว่า ทั้งสอง ทั้งสองแบบนะ ห่างหายไปนานอาจจะ พูดผิดพูดถูกบ้างนะครับ นี่ก็ตัดเอฟเฟกต์ใหม่นะครับใช้ไรกว่าเดิม เอาไงต่อครับ ขึ้นบังหรือเปล่า บังก็ไม่ work ขึ้นสิบแปดนะ สิบแปดได้ โอ้โหเลือกที่จะตัน ดูลักษณะเหมือนท่านเซียนบางจะได้เปรียบนะครับ ใกล้จะเข้าฮอตแล้ว ต่อสองไหมต่อสองมา ปึ๊บปึ๊บ กินมาหนึ่ง ไม่น่าจะรอดครับ เดินให้กินสองครับคือยอมแล้วนะครับ ถ้าในโหมดนี้กินเยอะไม่หรือว่ากินน้อยไม่เป็นไรครับ คือไม่ได้เสียเหรียญอะไรนะครับ แต่ถ้าในโหมดเล่นเอาเหรียญถ้าให้เขากินต่อรวมแหลกเยอะๆเราก็จะเสียเหรียญเยอะนะครับในโหมดนั้น สำหรับผู้ที่เล่นใหม่ยังไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะเอาไม้ชมหลากหลายคนนะครับก็จะไม่ยึดติดกับใคร ก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ชื่อนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น นามสมมตินะครับ ที่ใกล้เคียงกับชื่อจริงหนึ่งพยางค์นะครับ เสียงนี้ผมก็เติมให้เองนะครับ จะได้เรียกให้ดูดีนะครับ เอา ของเขามาให้ชมแล้วต้องยกฐานะให้เขาหน่อยนะครับ แต่จะเอาชื่อเต็มๆจริงๆมาเลยในเกมก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเกิดปัญหากันดำมงดราม่านะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ จังหวะนี้เอาไงครับ ขึ้นยี่สิบสามไหม ยี่สิบสามก็แรก หมายเลขสิบเสียฟรี หรือเปล่า โอ้ เข้ายี่สิบสาม หรือว่าจะขึ้นหมายเลขเจ็ดมาต่อสองครับ เนี่ยคิดนานอ๋อเอาแค่ตัวเดียวพอ เซียนบางตัดสินใจแลกทิ้งไปตัดปัญหา จังหวะนี้ขึ้นไหนครับ หมายเลขเจ็ดหรือหมายเลขหก หมากสูสีกันครับเหลือสี่ตัวเท่ากัน แต่เหมือนท่านเซียนบางจะได้เปรียบเล็กน้อยเพราะว่าบีบ หมากขึ้นมาสูงกว่าเกินครึ่งสนามเกินครึ่งกระดานแล้ว เข้าฮอตไปหนึ่ง ไล่ไม่ทัน ขอจิบน้ำสักหน่อยครับดูเสียงแหบๆแล้ว น่าจะปล่อยสองครับ <coughs> ปล่อยสองมา นี่เอาไม่อยู่ครับ น่าจะจบที่เสมอ จับไหนจับยี่สิบสองแต่สองตัวเอาไม่อยู่สองตัวล่าง <coughs> โอ้เสียงผมเป็นไรเนี่ย โหจิบแล้วแรกก็เสียงแหบซะแล้วนะครับ ขึ้นหมายเลขหกปึ๊บ จังหวะนี้เข้าสิบสาม กินสองแต่ก็น่าจะได้หนึ่งตัว อย่าไปหมายเลขสิบแล้วก็เดินไปเข้าฮอต แต่ดูเหมือนว่าท่านเซียนบางก็มีโอกาสชนะอยู่นะครับเพราะว่าใกล้ตำแหน่งฮอตมากนะครับอีกตัวหนึ่ง ส่วนท่านเซียนก็เพิ่งเริ่มต้นเองนะครับอีกตัว เอาไงครับจะหาเสมอเจอหรือเปล่า อ้อเสมอครับ แย่ทิ้งไป ก็จบเกมนะครับจังหวะสุดท้ายไม่ได้เอามาชมนะครับเพราะว่า ระบบมันจะตัดไปหน้าอื่นนะครับ มาชมคู่ต่อไปกันเลยครับ อันนี้เป็นท่านเซียนนีนะครับหมากงอมสีส้มเจอกับท่านเซียนอ้อยนะครับหมากง่าย เนี่ยครับจุดสังเกตอันนี้ก็เป็นการเล่นกันในโหมด เล่นเอา เหรียญนะครับหรือว่าโหมดแข่งขันนั่นเองเนี่ยจะมีคำว่ารวมแหลกตอนหนึ่งอะไรนะครับมีตัวเลข หนึ่งพัน สองพัน อะไรประมาณนั้น ยิ่งเราใส่เหรียญลงไปเยอะเราก็มีโอกาสที่จะ เจอกับคู่ต่อสู้เก่งๆนะครับในโหมดนี้ นี่ผมก็มาให้ชมคลิปละสามคู่นะครับ ยาวไปก็เดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนนะครับ เลือกคัดสรรมาให้ชม อาจจะแบบเด็ดๆเลย ตันหรือเปล่าหรือว่าจะแลกทิ้งไป แลกครับ ขึ้นสิบเอ็ด ทองมายี่สิบเจ็ดแล้วจังหวะนี้เข้าสิบห้า บังยี่สิบสี่ ขึ้นสิบหก นั่นไง บางทีก็พอเดาได้นะครับถ้าเขาเล่นนะครับ ถ้าคนอื่นเล่นเราจะคิดแบบคล่องแคล่วเลยแต่ถ้าเราเล่นเองนะครับ คิดอะไรไม่ค่อยออกนะครับสมองตื้อไปหมดไม่รู้จะเดินตัวไหน เวลาอะไรมันก็กดดันด้วยแหละนะครับ ตอนนี้เหลือคนละยี่สิบกว่าวินะครับ เข้าฝั่งไหนโดนหนึ่งแน่ตอน เลือกกินฝั่งนั้น อืมทำไมไม่เดินมายี่สิบสามเลย ว่าเขาต่อสองไม่ได้อยู่แล้วต่อสองก็สองสอง สี่สามครับ เป็นท่านเซียนอ่อยนะครับฉันเคยได้เปรียบหมากอยู่นะครับ แต่ในเรื่องของเวลาเสียเปรียบครับ เหลือแปดวิ ยิ่งเวลาเป็นสีแดงยิ่งกดดันมากนะครับ จอมันจะปึ๊บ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 นะครับ ทำให้เรายิ่งตื่นเต้นนะครับแลกไปหนึ่งตัว ดูลักษณะเป็นอะไรครับ โอ้โห ท่านเซียนอ่อยหมดเวลาซะก่อนนะครับ เสียดายแทนนะครับ หมากได้เปรียบอยู่ ไม่เป็นไรครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องปกตินะครับ เริ่มต้นใหม่ได้แปดนะนี่ก็เป็นคู่สุดท้ายแล้วก็เกมสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจอะไรให้ผมด้วยนะครับ จะได้ขยันทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆ หรือว่าใครไม่ชอบเสียงการพากย์นะครับ ก็บอกได้นะครับ คลิปต่อๆไปจะได้ไม่พากย์อะไรเงี้ยครับ เพื่อรบกวนผู้ชมรบกวนสมาธิอะไรเงี้ยเขากินน่าจะแลกเลยหรือเปล่า มันจะเดินหลบถ้าเป็นผมคงเลือกเดินไปที่สิบเอ็ดนะครับ เพื่อที่เขา โอ้ เขาไม่เดินขึ้นสิบสี่ไปเข้าฮอตเลยครับ อืม คิดอะไรอยู่ครับ ไม่กินฟรี เมื่อกี้ถ้าไปเข้าฮอต ถ้าเขามาเข้าฮอต เขาก็กินปุ๊บปุ๊บ เรามาจับหมายเลขหกได้สอง บางทีผมก็คิดมั่วไปเรื่อยนะครับ ไม่รู้ว่าถูกผิดอืม ทูน่าจะยอมแล้วครับ เวลาเหลือหนึ่งวิไม่น่าจะทัน หมดเวลาอีกแล้วนะครับ เป็นท่านเซนนี่นะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะไป ชนะเวลาทั้งสองเกมเลย ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ